สวัสดีครับ พบกับผมครับหมอบอยเคลียร์ชัดเนาะวันนี้เรา ก็จะมาทำนายนะครับอัปเดตดาวย้ายครับนะ วันที่ห้าสิงหานี้ครับก็จะมี หนึ่งดาวครับนะหนึ่งดาวที่กำลังจะย้ายนะครับก็คือดาวพระพุธหรือดาวพุธนะฮะ จะย้ายราศีครับนะฮะเรียกได้ว่าเป็นจังหวะนะครับลีลาของดาวพุธอ่าเราจะได้รู้กันนะครับว่าได้ย้ายแล้วเนี่ยจะส่งผลอย่างไรบ้างนะครับ ในทั้งสิบสองราศีนะครับคลิปนี้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามรับชมรับฟังเนะเพื่อเป็นวางในการวางแผนนะครับ ดาวพุธเนี่ยโดยปกติครับจะใช้เวลานะโคจรเนี่ยครับยี่สิบแปดวันนะฮะแต่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยดาวพุธเนี่ยจะโคจรวิกลจริตครับเรียกว่าเดินผิดปกติบ่อยนะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวพระพระเคราะห์วงในนะครับที่อยู่ใกล้กับพระอาทิตย์นะครับดังนั้นเนี่ย การโคจรของดาวพุธเนี่ยจึงค่อนข้างเลรวนวนแปรเนาะ แต่ครั้งนี้ครับการที่ดาวย้ายและก็โคจรครั้งนี้นะครับ เป็นการ เดินดาวเขาเรียกว่าเดินเสิร์ชนะครับเสิร์ชหมายถึงการเดินเร็วนะครับเดินเร็วนี่ ถือว่าดีนะ นะครับดาวพุธย้ายปุ๊บเนี่ยส่งผลในเรื่องสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นความคล่องตัวความกระฉับกระเฉงอ่าจะดีนะครับความเขาเรียกว่า รวดเร็วนะครับเออเป็นสิ่งที่ดีนะในช่วง เนี่ยสิงหานี้นะครับ และย้ายครั้งนี้นะ skill เทพมากเลยครับได้ตำแหน่งในทางโหราศาสตร์ที่สำคัญครับคือดาวมาตรฐานมหาจักรและ ตำแหน่งราชาโชคด้วยนะครับ เรียกว่าควบสองตำแหน่งเลยนะก็ส่งผลให้คนราศีต่างๆอ่ะนะครับก็ไปในทิศทางไหนเราก็จะมารับชมรับฟังคลิปนี้ได้นะครับเอาล่ะเรามาเข้าเรื่องกันนะจ๊ะราศีแรกที่เราจะ มาอัปเดตนะครับเรื่องดาวพุธย้ายราศีนะครับก็คือราศีธนูนะฮะ คนราศีธนูหรือทีมธนูเนี่ยดาวพุธนะเป็นดาวเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนินะฮะ ปัตตนิเนาะ และดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับสองเรือนเลย โคจรย้ายครั้งนี้ครับ เข้าในเรือนสุภะนะ ความสำเร็จกำลังจะเกิดแล้วสุภะนั่นหมายถึงความสำเร็จสิ่งดีงาม ผู้หลักผู้ใหญ่งานที่วางจะปังบุริเยนะใครที่เรียกว่า ทำสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลการติดต่อสื่อสารการเจรจาดาวพุธนะแปลว่าการสื่อสารนะครับโคจรย้ายครั้งนี้ต้องบอกได้เลยว่าดีนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิได้คู่ดีนะครับคนที่คนที่เรียกว่ามีความรักที่ดีอยู่แล้วนะมีแฟนก็สนับสนุนเกื้อกูล เออจะได้จะได้มีเรียกว่าป๋าดันไงเออมีคนดันให้ประสบความสำเร็จนะครับเรียกว่าเป็นคนอุปถัมภ์ในเรื่องของความสำเร็จคนราศีธนูแฟนนะครับหรือคนรักจะ มีข่าวดีเออสร้างความปรับปลื้มยินดีให้คนราศีธนูนะครับผมตรงนี้ต้องถือว่าดีนะครับในส่วนหนึ่งนะ เพราะเรือนภพเนี่ยกระทบเรือนภพถือว่าดีแต่ครับดาวพุธเนี่ยที่ย้ายมาครั้งนี้นะครับเข้ากดพินทุบาทครับ พุธเก้านะครับในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเกณฑ์ดวงช้ำดวงแตก ดังนั้นเนี่ยดาวพุธนี่เข้ามาครั้งนี้นะครับความสำเร็จบางครั้งเนี่ยก็เรียกว่าสำลักความสำเร็จเออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักก็ตามนะครับช่วงนี้นะคุณบอกได้เลยคนโสด หรือแม้กระทั่งคนมีคู่โอเคมากเลยในเรื่องความรักนะครับเกื้อกูลแต่ว่าอย่าลืมตัวอย่าลืมความสำลักความสำเร็จแปลว่าดีมากๆไปบางครั้งมันอาจจะทำให้ในเรื่องของ ความวุ่นวะวุ่นวายในเรื่องของอารมณ์นะ นะครับในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันมันเหลิงไงมันเลยทำให้อาจจะทำให้มีข้อผิดพลาดหรือเรียกว่าหักมุมได้อันนี้ต้องขอเตือนนะส่วนในเรื่องงานเหมือนกันนะหลังจากนี้ไปคุณจะมีคน support เกื้อกูลสนับสนุนงานไปได้ดีแต่ที่พี่หมอบอกไงดาวพุธเป็นพุธเก้าเนี่ยดวงช้ำเนี่ยถ้าหลงระเริงไปเนี่ยมันก็มีโอกาสพังได้เหมือนกันนะอันนี้ต้องขอเตือนนะครับบอกไว้ก่อนเนาะ นะครับอันนี้ในเรื่องของดวงดาวที่ย้ายนะครับก็ส่งผลนะครับในเรื่องของคนราศีธนูนะครับอ้าวราศีต่อไปคือราศีมังกร คนมังกรนี่นะครับดาวพุธนะเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะแล้วก็โคจรครั้งนี้นะครับ เข้าในเรือนมรณะนะแปลว่าศัตรูจะแพ้ภัยนี่ใครจะคิดร้ายคนราศีมังกรเนี่ยบอกได้เลยช่วงนี้นะ ศัตรูจะแพ้ภัยจะมีข่าวเสียเสียหายหายนะครับมรณะแปลว่าจะทำให้คนราศีมังกรเศร้าโศกเสียใจ ในเรื่องของคำพูดคำจานะครับในเรื่องของสิ่งที่สื่อสารออกมาเนี่ยตรงเนี้ยประเด็นตรงนี้นะครับขอให้ มังกรคนมังกรต้องอดทนนะเพราะคนมังกรจริงๆแล้วมีความ เรียกว่าความเก่งในเรื่องของความอดทนสูงเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็ต้อง หายใจให้ลึกนะเพราะว่าจะเจอสิ่งพวกเฟกนิวข่าวไม่ดีเข้ามามาทำลายจิตใจเราได้นะครับและอาลีมันเป็นมรณะเนี่ย ศัตรูจะแพ้ภัยนะคนที่คิดร้ายนะครับก็จะโดนเช็คบิลแน่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับดาวพุธเนี่ยตกอรินะครับในเรือนอริเนาะส่วนดาวพุธเนี่ยนะครับก็นะครับในดวงของคนราศีมังกรเนี่ยก็อีกอีกเรือนหนึ่งนะ นะครับเจ้าเรือนเอ่อ สุภะนะครับสุภะมรณะมรณะนี่ในความหมายของ ของในทางโหราศาสตร์นะครับแปลว่าต่างประเทศต่างถิ่นต่างที่นะครับคนราศีมังกรนะถ้าตอนนี้ทำอะไรเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะครับก็จะเจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงสำเร็จ นะครับลุยเลยมองเลยหาโอกาสเลยเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะช่วงนี้มองไว้เลยพอประเทศเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้วทุกอย่างมันก็จะทำให้คนราศีมังกรโดดเด่นนะ เออตรงนี้เป็นต้นนะครับผมเอาราศีต่อไปครับคือราศี กุมนะ คนราศีกุมเนี่ยนะครับ ดาวพุธย้ายครั้งนี้นะครับนะครับต้องถือได้ว่านะครับมีทั้งสามดวงนะ คนราศีกุมนะในช่วงนี้นะครับย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์เนี่ย มีทั้งดาวศุกร์ นะครับดาวอังคารดาวอังคารคือดาวเจ้าเรือนสาชะ นะครับแล้วก็ดาวศุกร์นี่คือดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับแล้วก็ดาวพุธเนี่ยครับคือเจ้าเรือนปุตตะนะครับสามดวงเนี่ยครับย้ายมาเล็งคนราศีกุมแบบเต็มๆเลยนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นแล้วนะครับของคนราศีกุมนะครับในช่วงหลังจากดวงดาวย้ายครับเพราะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะปุตตะคือการเริ่มต้นใหม่ๆนะครับการพัฒนาการเรียนรู้นะฮะหรือ ร่วมกับดาว อังคารนะฮะ พุธอังคารถึงแม้ว่าจะเป็นคู่วิวาทะแต่ว่าวิวาทะไปในเชิงบวกนะครับคือโต้เถียงไปในโต้เถียงเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เอ่ออย่างนี้ของความหมายของผมนะ ดาวอังคารนี่แปลว่าดาวสาชะแปลว่าเพื่อนนะครับเพื่อนเพื่อนใหม่จะเข้ามาในเรื่องของการถกเถียงเหตุผลในการที่นำเสนอเรื่องดีๆให้คนราศีกุมเนี่ยจะเจออะไรดีๆนะครับในเรื่องของงานก็ดีโปรเจกต์ก็ดีอันเนี้ยถือว่าผลบวกเลยนะครับผมแล้วก็ดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุร่วมกับดาวพุธเป็นดาวคู่ธาตุน้ำด้วยคู่ธาตุเล็งชะตาคนราศีกุมส่งผลดีนะในเรื่องของ อาจจะเป็น สิ่งที่เกิดความมั่นคงพันธุนี่หมายถึงความมั่นคงก็ได้นะครับหรือหมายถึงเราจะมีทรัพย์ขนาดใหญ่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ที่เป็นสิ่งใหม่ๆเลยเป็นมือหนึ่งไม่ใช่มือสองนะเพราะว่าร่วมกับดาวปุตตะ มือหนึ่งนะครับใครที่เล็งไว้มองไว้มีโอกาสครับในเรื่องของทรัพย์สินนะช่วงนี้ต้องถือว่าดี นะครับผมโอเคต่อไปครับราศีต่อไปคือราศีมีนนะ คนราศีมีนนี่ เดือนสิงหาคมนะครับดาวพุธย้ายนะครับครั้งนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าแหม โคจรครั้งนี้เข้าไปเรือนอรินะครับอริมันแปลว่าอุปสรรคเนอะแปลว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปอาจจะเหนื่อยนิดนึง เนาะระวังคำพูดคำจานะครับดาวพุธกับดาวอังคารเนี่ยอยู่ในเรือนอริด้วยหมายถึงคำพูดคำจานะครับการสื่อออกไปเนี่ยบางครั้งต้องคิดก่อนพูดนะไม่งั้นจะทำให้เกิดศัตรูเกิดคู่แข่งเกิดปัญหาเข้ามานะแล้วคนฟังอาจจะฟังแล้วเนี่ย เราเขาเรียกว่าไม่เข้าหู เออทั้งทั้งที่ตัวของคนราศีมีนเป็นคนใจดีดีอยู่แล้วแต่ว่าการการที่จะ say hello ใครไปครั้งนี้จะมี feedback ที่ไม่ดีกลับมา ดังนั้นเนี่ยตอนนี้คนราศีมีนก็เรียกว่าต้อง อยู่เฉยๆนะครับอยู่นิ่งๆไม่งั้นจะโดนแน่ๆนะเรื่องตรงนี้นะครับเรื่องการพูดกันจา นะครับผมคนราศีมีนเนาะ <coughs> ระดับคนราศีมีนเนี่ย เรื่องความรักนะครับดาวปัตตนิคือดาวพุธด้วยเป็นดาวความรักเพราะฉะนั้นความรักช่วงนี้คนราศีมีนเนี่ย ระมัดระวังการมีปากมีเสียงการทะเลาะเบาะแว้งนะครับในเรื่องของเรื่องไม่เป็นเรื่องจุกจิกยุ้มหยิมนู่นนี่นั่นอ่ามีโอกาสที่จะเรียกว่าเคืองเคืองกันเรื่องความรักคนโสดนะครับก็ คู่เนี่ยถ้าอยากจะมีอยากจะมีแฟนในช่วงนี้เนาะก็มีได้นะครับอาจจะมีที่เรียกว่าในออนไลน์ในสื่อโซเชียลนะครับแต่ควรเลือกนิดนึงนะนะครับเพราะว่าดวงความรักของคนราศีมีนในช่วงเนี้ยดาวพุธเนี่ยมันยังส่งผลลบอยู่นะไม่เด่นเลยนะครับเจอเข้ามาก็อาจจะไม่พอใจอาจจะไม่ถูกใจเพราะฉะนั้นคนราศีมีนเรื่องความรักเบรกไว้ก่อนดีกว่า นะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของดาวพุธที่ส่งผลให้คนราศีมีนเนาะอ้าวราศีต่อไปนะราศี เมษอ่าคนราศีเมษครับ ดาวพระพุธนะเป็นดาวเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนสหชะ โคจรอยู่ในเรือน ปุตตะ ปุตตะก็คือ ราศีสิงห์นะครับ ของคนราศีเมษนะ ดวงของคุณเนี่ยในช่วงนี้นะครับ บอกได้เลย จะเจอเพื่อนใหม่ เพื่อนที่เป็นเพศตรงข้ามด้วยนะเพราะดาวศุกร์ร่วมกับดาวอังคารแล้วก็ร่วมดาวพุธทั้งสามดวงนะ คุณจะเจอเพื่อนใหม่นะครับแล้วเพื่อนคนนี้จะชี้ช่องทางให้โอกาสคุณต่างๆในเรื่องของหลักทรัพย์ในเรื่องของการเงิน อ่าจะส่งผลดีนะให้ความสำเร็จด้วย นะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเล็งดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นคู่แห่งการศึกษา คนราศีเมษเนี่ยอาจจะต้องมีการเรียนรู้การใหม่ๆเพิ่มเติมในเรื่องของออนไลน์เกิดขึ้น นะครับหรือการสัมมนาในระบบ Zoom นะครับแล้วเจอ connection ใหม่ๆเนี่ยเขาจะบอกหรือทีมงานหรือเครือข่ายของคุณเนี่ยคนราศีเมษเนี่ย จะสร้างเรียกว่าเม็ดเงินนะครับหรือเป็นการเปลี่ยนทักษะเป็นการเติมความรู้ในช่วงนี้คนราศีเมษรับรองว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเป็นการเริ่มต้นใหม่หรือสิ่งใหม่ๆก็เริ่มเริ่มนะครับคิดไว้ มีโอกาสได้ทำแน่ๆนะครับในใจที่คุณคิดไว้นะเออในช่วงนี้ถือว่าดีนะครับไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมส่วนอรินะครับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนะครับก็หมายถึงอุปสรรคปัญหาหรือการบุกเบิกนะครับคุณอาจมีโอกาสเริ่มอะไรใหม่ๆบุกเบิกเริ่มต้นที่เป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับโดยก็ ด้วยเขาเรียกว่า ไม่ได้โชว์เดี่ยวนะแต่ด้วยเพื่อนฝูงของคุณเพื่อนใหม่ๆสังคมใหม่ๆของคุณจะหยิบยื่นโอกาสและคุณจะได้หลักทรัพย์หรือเรื่องการเงินการทองตรงนี้อันนี้คือตีความเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับของคนราศีเมษนะ ราศีต่อไปนะครับ ราศีพฤษภ ราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภนี่ดาวพุธนะเป็นดาวเจ้าเรือน อะไรเอ่ย เจ้าเรือนการเงินนะครับที่พี่หมอบอกไปนะครับโคจรครั้งนี้ได้ตำแหน่งทั้งมหาจักรและราชาโชคมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่นะครับราชาโชคโฉลกเฉลาไม่ซื้อต้องซื้อต้องหา ก็เขาเรียกว่ามาหาเองนี่ นะครับเรียกว่าดีนะครับตำแหน่งนี่แล้วการเงินในช่วงนี้โอ้โหบอกได้เลยครับเข้าในเรือน ราศีสิงห์นะนะครับราศีสิงห์นะครับสาชะไง พันธุนะครับขอโทษนะครับเจ้าเรือนพันธุนะครับเพราะว่า คนราศี พฤษภเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเด่นนะครับก็ดาวดาวในช่วงนี้ถือว่าดีนะครับคนราศีพฤษภนะพันธุนะครับก็ส่งผลให้เรื่องของคนราศีพฤษภอาจจะ มีงานมีทรัพย์สินขนาดใหญ่เกิดขึ้นใครที่ไม่มีนะครับมีโอกาสที่จะมองไว้มีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถหรือใครที่ทำเกี่ยวข้องกับติดต่อในหน้าค้าที่ขายที่นะครับก็มีโอกาสที่จะสำเร็จในเรื่องของทรัพย์สินขนาดใหญ่คนราศีพฤษภเนี่ยจะมีโอกาสได้เงินก้อนขนาดใหญ่นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพย์สินด้วย นะครับถือว่าดีนะครับเพราะดาวพุธเนี่ยส่งผลในเรื่องตรงนี้ถือว่าปังเลยพูดง่ายๆแต่เรื่องการเงินการทองแล้วก็ช่วงเดือนสิงหาคมนี้การเงินการทองคนราศีพฤษภเนี่ยวิ่งฉิวเลยนะครับซึ่งง่ายขายคล่องนะเออมีโอกาสสำเร็จมีโอกาสที่จะเรียกว่า มีจะโชคในเรื่องของทรัพย์สินที่อยู่อาศัยนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินนะนะครับบ้านที่ตัวเองอยู่ก็ได้นะครับถ้าอยากได้มีโชคก็ไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลพระภูมิเจ้าที่นะครับหรือพระประธานที่บ้านนะครับเพื่อเสริมโชคลาภเพราะช่วงนี้เนี่ยคุณจะมีโอกาสได้เงินจากสิ่งที่มองไม่เห็นหรือสิ่งที่อยู่ตัวของคุณเองก็คือทรัพย์สินของคุณเองครับคือบ้านนี่เองนะครับ ราศีต่อไปครับคือราศีมิถุนนะฮะ นะคนราศีมิถุนนี่ดาวพุธครับดาวประจำตัวนะครับโคจรเข้าในเรือนสาชะนะครับพุธนี่ดาวพุธนี่เป็นดาวประจำตัวเนาะดาววาสนาด้วยนะครับคือว่าวาสนาเด่นวาสนาดีโคจรเข้าเรือนสาชะนะครับการสื่อสารโซเชียลออนไลน์จะส่งผลให้คนราศีมิถุนปังแน่นอนนะจะมีเรื่องราวดีๆนะครับของคนราศีมิถุนหลังจากนี้ไปเนาะนะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งการติดต่อสื่อสารไงงานเจรจางานพูดกันจานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะครับออกไปไหนไปไหนไม่ได้ก็ควรที่จะดูในโลกของโซเชียลไว้นะครับจะเจอช่องทางจะเจอโอกาสดีๆทำให้คนราศีมิถุนในช่วงนี้นะครับมีอะไรอะไรว่าอาชีพอาชีพเสริมหรือมีคนดีๆนะครับสิ่งดีๆจะแนะนำนะครับสังคมเครือข่ายนะครับโซเชียลจะนำพาความสำเร็จมาให้นะครับในเรื่องของการเงินซื้อง่ายขายคล่องมาเป็นจังหวะดวงนะครับถือว่า ปังปุริเยอีกราศีหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเอาละครับราศีต่อไปเนาะเป็นราศีอะไรเอ่ย ราศี กรกฎนะคนราศีกรกฎครับคนราศีกรกฎเนี่ยดาวพุธนะเป็นดาว เจ้าเรือนอะไรเจ้าเรือนวินาศกับ เจ้าเรือน สหชะนะฮะสหชะแปลว่าเพื่อนฝูงนะครับโคจรครั้งนี้นะครับ โคจรเข้าในเรือนอะไรเอ่ยเข้าในเรือนการเงิน นะครับร่วมกับดาวพุธ เอ่อโทษนะครับดาวศุกร์ดาวอังคาร นะครับก็ส่งผลนะฮะในเรื่องของสาชะคือเพื่อนนะครับสังคมญาติพี่น้อง จะนำทรัพย์เออจะมีโอกาสได้ทรัพย์จากเพื่อนนะครับถ้าแปลความหมายนะหรือเดินทางแล้วจะรวยแต่ไม่ได้เดินทางก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ดาวพุธแปลว่าค้าขายก็ได้นะช่วงนี้ค้าขายแล้วจะ ปังใจเฮงนะครับหรือแม้กระทั่งเกี่ยวข้องกับออนไลน์จะรวยนะครับรวยแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันเพราะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอีกเจ้าเรือนหนึ่งคือเจ้าเรือนวินาศนะฮะมาแบบฉับพลันแบบงงๆไม่ทันตั้งตัวเลยคนกรกฎในช่วง ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับในเรื่องของการเงินการทองนะครับต้องถือว่าดีเฮงนะฮะเขาเรียกว่าเฮงเฮงปังๆนะครับคนราศีกรกฎเนอะเอาราศีต่อไปครับเป็นราศีสิงห์นะครับคนราศีสิงห์นี่ต้องเรียกได้ว่าเป็นจังหวะครับดาวพุธเป็นดาวการเงินด้วยโอ้โหนะครับโคจรทับราศีตัวเองเลยแปลว่าเงินทับตัวไง เป็นทั้งมหาจักรและราชาโชคมาแบบเต็มเต็มจุกๆเลยฮะ เรียกว่าทั้งโชคคือมาแบบสบายๆแต่ก็ต้องออกแรงนิดนึงเพราะเป็นมหาจักรเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศี สิงห์เนี่ย เดือนนี้ครับเงินทับตัวเงินก้อนใหญ่ด้วย นะครับเรียกว่าวิ่งเข้ามาหาเลยพุ่งพุ่งใส่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ต้องถือได้ว่า เป็นจังหวะดวงครับ จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะฮะทำอะไรก็มองซ้ายก็เงินมองขวาก็ทอง เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะครับเพราะว่าดาวที่พี่หมอบอกนะแล้วครับเป็นดาวโชคลาภด้วยนะเออนะครับเป็นดาวที่ส่งผลในเรื่องของโชคลาภแล้วก็เรื่องของการเงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยฮะคนราศีสิงห์ช่วงนี้ครับไม่รวยช่วงนี้นะรวยช่วงไหนใช่ไหมคนราศีสิงห์ นะครับเอาโอเคราศีต่อไปครับคือราศีกันนะราศีกันครับดาวพุธนะครับเป็นดาวเรียกว่า ประจำตัวเราดาววาสนาเนาะโคจรเข้าในเรือนวินาศนะครับวินาศแปลว่าปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนะครับอยู่คนเดียวโลกส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ควรที่จะทำอะไรอยู่จำกัดพื้นที่ดีแล้วนะครับวินาศแปลว่าจำกัดพื้นที่ในการอยู่แบบการเป็นที่ปรึกษาให้เขานะครับหรืออยู่แบบเบื้องหลังปิดทองหลังพระจะมีความเด่นชัดโดดเด่นมากนะครับช่วงนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศี กันนะครับ บอกได้เลยครับว่า ต้องช่วงนี้ก็ต้องแบบว่าอยู่แบบ ดูแลตัวเองรักตัวเองอย่าไปสนใจใครนะครับเพราะว่าคนรอบข้างจะเอาปัญหามาให้เราไงเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศี กันนะครับอยากจะเฮงปังเนี่ยต้องอยู่แบบเป็นที่ปรึกษานะอยู่แบบมุมมืดมุมลับเออนะครับจะได้อะไรแบบลับๆแบบฉงนใจอะไรแบบเออไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับประกอบกับดาวการงานก็เป็นวินาศด้วยนะวินาศแปลว่างานของคุณต้องเป็นงานลับๆปกปิดปิดบังไม่เปิดเผยและจะดีจะเฮงนะครับหรืองานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะช่วงนี้นะหรือถ้าใครนะคิดจะออกจากงานช่วงนี้ต้องเบรกก่อนนะครับเออมีโอกาสที่จะ ไปแบบสายฟ้าแลบเหมือนกันนะครับถ้าอยากจะสมัครงานยังไงก็ตามมีโอกาสได้งานนะก็ช่วงหลังวันที่ยี่สิบสามนะของคนราศีกันนะจ๊ะอ้าวล่ะครับ ต่อไปคือราศี อะไรเอ่ยราศีตุลนะตุลนี่โอ้โหบอกได้เลยครับดาวพุธนี่เป็นดาวสุภะนะดาวเจ้าเรือนสุภะของคนราศีตุลนะครับโคจรเข้าในเรือนลาภะนะครับแล้วก็วันที่สิบเจ็ดเนี่ยดาวดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับร่วมกับดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคารนะครับโอ้โหถือว่าปังเป๊ะเวอร์เลยนะครับเรียกว่าความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศความปังความดังอะไรจะเข้ามาเทเข้าคนราศีตุลเลยพูดเลยว่า จะมากันแบบขึ้นสึนามิขนาดใหญ่ในเรื่องของสิ่งดีๆ นะครับผมคนมีชื่อจะมีชื่อเสียงละนะครับคนราศีตุลนะแม้กระทั่งคนที่จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีบารมีเนี่ยก็จะชี้ช่องทางนำโอกาสดีๆให้คนราศีตุลมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรับการโปรโมทนู่นนี่นั่นแม้กระทั่งธุรกิจมีโอกาสขยับขยายมีช่องทางมีความสำเร็จทำอะไรก็หยิบจับอะไรก็ดีไปหมดเลยนะครับช่วงนี้คนตุลนะเขาเรียกว่า แหม น่าอิจฉานะฮะคนตุลนะครับจังหวะดวงนะมันก็ว่ากันไปครับเออแล้วก็ดูเพื่อเป็นแนวทางไว้นะครับเออนะครับผมอ่าราศีต่อไปคือราศีสุดท้ายแล้วคือราศีพิจิก คนราศีพิจิกครับดาวพุธฮะเป็นดาวเจ้าเรือน ลาภะครับโคจรเข้าในราศีสิงห์นะครับเป็นดาวเป็นเป็นเรือนเรือนกัมมะเรือนการงาน หลังจากนี้ไปคนราศี พิจิกใครเคยตกงานย้ายงานเปลี่ยนงานจะเจองานที่ดีงานที่ใช่งานที่โดนงานที่ถูกใจ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คนราศีพิจิกเตรียมสบายเฮได้เลยนะครับงานดีๆจะเข้ามาแล้วแล้วงานเป็นลาภะด้วย นะครับลาภเป็นลาภเนี่ยคือลาภโชคลาภเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้คุณทำเรื่องงานเนี่ยมันจะก่อทรัพย์อย่างมากมายมันจะขึ้นมาแบบ แบบเขาเรียกว่า ซึนามิหรือว่าเขาเรียกว่าแบบ คลื่นใหญ่เลยเออส่งผลดีนะหยิบจับอะไรก็เงินเข้ากระเป๋านะครับ เรียกว่าเต็มเต็มเลยนะช่วงนี้เป๋าตุงนะคนราศีพิจิกนะครับหลังจากที่เหนื่อยมาเยอะนะครับปัญหามาเยอะภาระก็มีนะครับติดโควิดหลังจากนี้ไปลืมตาอ้าปากได้แล้วนะครับเรื่องหน้าที่การงานก็มีเกณฑ์เรื่องขั้นเรื่องตำแหน่งนะเออนะครับในดวงครับใครทำธุรกิจค้าขายเออเรื่องค้าขายยิ่งดีนะเพราะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวค้าขาย ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องการค้าการขายการเจรจานะครับการติดต่อสื่อสารออนไลน์ของคนราศีพิจิกทำเลยนะครับเร่งทำเลยแล้วก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับผมอ้าวแล้วครับครบแล้วนะสิบสองราศีนะครับที่พี่หมอได้พยากรณ์อัปเดตไปนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนนะย้ำอีกครั้งนึงครับเป็นการพยากรณ์แบบภาพกว้างนะครับ ไม่ใช่เจาะจงแล้วไม่ใช่เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะครับมันต้องมีผิดบ้างถูกบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งคอมเมนต์นะว่าเขาบ่นนะว่าทำไมไม่ใช่ทำไมไม่เหมือนกับพี่หมอทำนายก็เพราะว่าพื้นฐานแต่ละคนวันเดือนปีเกิดวันตกฟากไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยพี่หมอต้องบอกออกตัวไว้ก่อนนะครับรู้ไว้เป็น guideline นะครับเป็นภาพกว้างแล้วก็เป็นแผนที่ชีวิต เท่านั้นนะจ๊ะ โอเคครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชื่นชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe นะครับพี่หมอมีทั้งหมดสี่แอปพลิเคชันด้วยกันนะหนึ่ง YouTube นะครับสอง TikTok สาม Fanpage สี่ ไอ จี นะก็ชื่อพี่หมอบอยเลยกด search ไปปุ๊บเจอเลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่หมอด้วยนะครับถ้าติดตามกันเนอะติดตามกันครบหรือติดตามกัน ทุกหนึ่งแอปพลิเคชันก็ขอให้รวยนะครับถ้าติดตามครบเลยก็ขอเป็นมหาเศรษฐีไปเลยนะฮะเป็นเจ้าสัวไปเลยนะครับผมโอเคครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ